ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ข้ามเวลามาพบรัก ตอนที่ห้าสิบห้าถึงตอนที่ห้าสิบเจ็ด ตอนที่ห้าสิบห้าตอนตีกระหน่ำจนร้องเอ๋งเอ๋ง เมืองเสียนนิ่งอึ้งจากนั้นก็ได้สติขึ้นมาหยิบกระสอบนุ่นสองใบเดินไปตรงหน้าประตูใหญ่แล้วโยนออกไปเต็มแรงตอนที่สองสามีภรรยาหนิวได้สติกลับมานั้นเมืองเสียนโยนเสร็จก็กลับเข้ามาในบ้านแล้วจะเจ้ากล้าโยนนุ่นของข้าทิ้งป้าหนิวพูดอย่างโมโหสุดขีดลุงหนิวโมโหจนเต้นราวเราชี้หน้าเมืองเชียนโยแล้วแผ่เสียงกลด่าดังลั่นนางตัวดีกล้าโยนนุ่นของพวกเราทิ้งวันนี้ข้าจะสั่งสอนเจ้าให้รู้สำนึกเองพูดจบก็ง้างฝ่ามือฟาดไปที่เมืองเชียนโยอย่างแรง โยเอ๋อน้องสาวเมืองสื่อและคนทั้งหมดร้องอุทานขึ้นพร้อมกันเพี้ย เสียงฝ่ามือกระทบเข้ากับใบหน้าทุกคนตกตะลึงลุงหนิวกุมหน้ายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นมองเมืองเชียนโยอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตารู้สึกดีหรือไม่จะให้ข้าตบตีอีกข้างด้วยหรือไม่เมืองเชียนโยเป่ามือของตัวเองแล้วแย้มยิ้มถามลุงหนิวถึงได้สติขึ้นมาว่าตัวเองนั้นถูกเด็กแสบตบเข้าให้แล้วเช่นนั้นก็ต้องร้องถามเสียงดังลั่นว่าเจ้ากล้าตบข้าหรือ กล้าเมืองเชียนโยพยักหน้าจะเจ้าเจ้าคิดไม่ถึงเลยว่าเมืองเชียนโยจะตอบกลับมาเช่นนี้ลุงหนิวชี้เมืองเชียนโยเป็นนานพูดไม่ออกสักคำป้าหนิวกลับส่งเสียงยากยื่นมือมาข่วนที่ใบหน้าเมืองเชียนโย พ่นคำก่นด่าว่านางตัวดีกล้าทำร้ายคนหรือลองหน้าลายดูบ้างหรือไม่ เมืองเชียนโยหลบไม่ทันจึงทำให้ถูกนางข่วนเข้าที่ใบหน้า ปรากฏรอยแดงเป็นทางยาวบนใบหน้าทันทีน้องสาวเมืองเสียนตกใจตรงเข้าผลักป้าหนิวออกเพื่อดูใบหน้าของเมืองเชียนโยป้าหนิวที่ยืนไม่มั่นคงพลันล้มจ้ำเบ้าก้นกระแทกพื้นโอ๊ยเจ็บจะตายแล้วทุกคนมาดูเร็วเข้าบ้านเมืองทำร้ายคนป้าหนิวนั่งร้องโอดครวญอยู่บนพื้นเมืองเสียนไม่คิดว่าจะทำให้ป้าหนิวล้มลงไปกองกับพื้นจึงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นอย่างตกใจแม้แต่ใบหน้าของเมืองเชียนโยก็ลืมดูไปเสียแล้วเมืองเสือรีบเดินเข้ามาคิดจะพยุงป้าหนิวขึ้นแต่ป้าหนิวกลับผลักมือนางออกร้องโวยวายต่อใครก็ได้รีบมาช่วยข้าเร็วพวกเราโดนทำร้ายใกล้ตายแล้วเมืองเชียนโยกลับโมโหจนขำมีชีวิตมาสองชาติภพนางก็ไม่เคยได้เห็นอะไรสุดยอดเช่นนี้มาก่อนเลยเมืองเสือรีบโอ้ลมซอหนิวลุกขึ้นมาก่อนเถอะพวกเรามีอะไรค่อยพูดค่อยจากันไม่มีอะไรต้องพูดกันแล้ววันนี้พวกเราจะเรียกคนทั้งหมู่บ้านมาดูว่าครอบครัวของพวกเจ้ารังแกพวกเราสองคนป้าหนิวร้องโวยวายขึ้นเมืองซือกลัวคนในหมู่บ้านจะมาจริงๆถึงตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปพูดไม่น่าฟังแค่ไหนนางจึงพูดวิงวอนขึ้นว่า อาซอขอเพียงเจ้าลุกขึ้น เจ้าเสนอเงื่อนไขอะไรข้าจะรับปากทั้งหมด ปาหนิวหยุดร้องโอดครวญ ถามขึ้นอย่างไม่เชื่อ ไม่ว่าเงื่อนไขอะไรเจ้ารับปากหรือ เมืองซื่อพยักหน้าเงื่อนไขอะไรก็รับ ฉะนั้นเจ้าชดใช้พวกเรามาห้าสิบตำลึง ปาหนิวพูดด้วยความเร็ว เรื่องมาถึงตอนนี้ เมืองซื่อก็ไม่มีเวลามาเสียดายเงินทองแล้ว ขอเพียงป้าเหนียวรีบลุกขึ้นนางก็รับปาก อย่างไม่ลังเลทันที ข้าจะให้ห้าสิบตำลึง เห็นเมืองซื่อรับปาก จะให้เงินห้าสิบตำลึงเต็มปากเต็มคำ ป้าเหนียวก็รีบกลับคำ ข้าหมายถึงคนละห้าสิบตำลึง เมืองซื่อกัดฟัน ได้ เจ้าลุกขึ้นก่อน ป้าเหนียวเตรียมจะลุกขึ้นไม่รู้ว่า คิดอะไรจึงได้นั่งลงกลับไปอีก หากข้าลุกขึ้นพวกเจ้าไม่ให้จะทำอย่างไร ข้าจะนั่งอยู่อย่างนี้ เจ้าไปเอาเงินออกมาให้ข้าเถอะ เมืองซื่อไม่มีทางเลือก จำต้องกลับไปหยิบเงินในห้อง มงเชียนโย เดินตามหลัง เมืองซื่อคิดว่านางตามเข้ามาหยิบเงิน จึงไม่ได้สนใจอะไร รอจนเมืองซื่อเดินไปในบ้าน เมืองเชียนโยจึงหยิบกุญแจมาคล้องประตูเอาไว้ หันหลังหาท่อนไม้หนานท่อนหนึ่ง เสียยิ้มเดินตรงมาที่สองสามีภรรยาหนิว เมืองซื่อหันมาเห็นภาพทั้งหมดนี้ตกใจหนัก คิดจะเปิดประตูเดินออกไป แต่เปิดยังไงก็เปิดไม่ออก ร้องเรียกเสียงหลง โยเอ๋อเจ้าคิดจะทำอะไร เมืองเชียนโยทำเป็นไม่ได้ยิน เดินตรงไปเบื้องหน้า สองสามีภรรยาหนิว เมืองเชียนโย เดินถือท่อนไม้เข้ามา สองสามีภรรยาเมืองก็ระแวดระวังตัวแล้ว เห็นนางเดินมาหยุดตรงหน้าพวกเขา ถามขึ้นอย่างเตรียมพร้อม เจ้าจะทำอะไร เมืองเชียนโยยิ้มอ่อน พี่ใหญ่ พี่รอง วันนี้ข้าจะสอนพวกท่านเคล็ดวิชาหนึ่ง มีชื่อว่าตีกระหน่ำจนร้องเอ็งเอ็ง พูดจบก็ยกท่อนไม้ในมือขึ้น ทุบลงไปบนตัว สุนัขหนิวไม่ยั้ง สุนัขหนิวแม้จะเตรียมตัว ไว้แล้วแต่กลับไม่หลบ หลีก ถูกท่อนไม้ตีเข้าอย่างจัง อ้า ส่งเสียงร้องโหยหวนออกมา เมืองเชียนโยหยิบท่อนไม้ฟาดเข้าไปที่ตัวของเขาอีก สุนัขหนิวด้านหนึ่งหลบ ด้านหนึ่งส่งเสียงร้องโหยหวนไม่หยุด ทั้งลานบ้านเต็มไปด้วยเสียงร้องครวญครางของเขา ป้าหนิวล้มลุกคลุกคลานขึ้นมาจากพื้น หมายจะยับยั้งเมืองเชียนโย ไม่คิดว่าท่อนไม้ของเมืองเชียนโยจะหันมาตีนางแทน ป้าหนิวตกใจหันหลังวิ่งหนี วิ่งไปพลางร้องตะโกนไปพลาง ช่วยด้วย นางตัวดีบ้านเมืองจะตีคนตายแล้ว เมืองซืออยู่ในบ้านร้อนรนจนแทบจะพังประตูเป็นชิ้นๆ เมืองเสียนและเมืองฉีถลึงตาโตอ้าปากค้าง มองดูสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า เมืองเชียนโยวิ่งไล่ตีทั้งสองคนรอบลานบ้าน หลังจากถูกไม้ฟาดหลายครั้งป้าหนิว มองดูรอยแตก วิ่งหนีกระเซาะกระเซิงออกไป สุนัขหนิวที่ถูกตีอีกสองครั้งก็วิ่งหนีออกไป เมืองเชียนโยวิ่งตามออกไป ทั้งสองคนไม่สนใจจะเก็บนุ่นไปด้วย เอามือกุมหัววิ่งหนีไป เมืองซือรีบพูด เสียนเอ๋อเจ้ารีบไปดูน้องสาว ฉีเอ๋อเจ้ารีบเปิดประตูให้แม่ เมืองฉีรีบตรงไปเปิดประตู เมืองซือวิ่งพรวดออกมา กลับเห็นเมืองเชียนโยกำลังยืนก่งตัวหอบแห้งๆอยู่ตรงนั้น โยเอ๋อเจ้าเป็นอะไร เมืองซือร้อนใจถาม เมืองเชียนโยสูดลมหายใจเข้าลึก ถึงยืดตัวขึ้นมาได้ ไม่ได้ตีคนมานานแล้ววันนี้สะใจจริงๆ เมืองซือถอนหายใจโล่งอก ลูกสาวไม่เป็นอะไรก็พอ เมิ่งเชียนโยวตบไปตามร่างกายของตัวเองพูดอย่างไม่พอใจ ร่างกายอ่อนแอนี้เพิ่งจะวิ่งไป เดี๋ยวเดียวก็เหนื่อยถึงขนาดนี้แล้ว ดูท่าคงต้องออกกำลังกายให้มากกว่านี้ โยเอ๋อเจ้าวูวามเกินไป เมิ่งซือพูดตำหนิ เมิ่งเชียนโยวที่ตีเต็มอิ่มแล้วยื่นท่อนไม้ส่งให้กับเมิ่งเสียน นางคล้องแขนข้างหนึ่งของเมิ่งซือ หัวเราะร่าพูดประจบประแจง ท่านแม่ ท่านไม่คิดว่าทำเช่นนี้สะใจเดียวหรือ คิดถึงสภาพหนีเอาตัวรอดอย่างน่าสมเพชเมื่อครู่ ของสองสามีภรรยาหนิว เมิ่งซือรู้สึกน้ำใจก็จริง แต่ก็ยังคงทำหน้าตึงพูดว่าจะวิ่งไล่ตีพวกเขาแบบนี้พวกเขาไม่ยอมง่ายๆแน่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วง ทหารมาใช้ขุนพลต้าน น้ำมาใช้ดินอุด พวกเขายังมีลูกไม้อะไรอีกให้ควักออกมาให้หมด ลูกสาวของท่านคนนี้ไม่กลัวสักนิด ถ้าข้าไม่พอใจถึงขีดสุด ต่อไปเจอพวกเขาที่ไหนจะตีพวกเขาที่นั่น เมิ่งเชียนโยวพูดอย่างไม่แยแส ดูเจ้าสิ ทำไมอะไรนิดๆหน่อยๆก็ลงมือลงไม้แล้ว หากเรื่องนี้แพร่ออกไปชื่อเสียงของเจ้า ได้ป่นปี้แน่ เมิ่งซือพูดอย่างกลัดกลุ้มข้าตีคนแล้วเหรอ ทำไมข้าถึงไม่รู้ มีใครเห็นข้าตีคนบ้าง เมิ่งเชียนโยมองไปโดยรอบ ถามขึ้น พี่ใหญ่ พี่รองพวกท่านเห็นข้าตีคนหรือไม่ เมิ่งเสียนและเมิ่งฉีพยักหน้าพร้อมกันทันที เมิ่งเชียนโยถลึงตาโตถามอย่างตกใจ พวกท่านเห็นข้าตีคนจริงๆหรือ เมิ่งเสียนได้สติก่อนรีบส่ายหน้า ข้าไม่เห็น เมิ่งฉี ไม่เข้าใจแต่ก็ส่ายหน้าตาม ข้าก็ไม่เห็น เมิ่งเชียนโยแบมือ แม่เห็นไหม ข้าไม่ได้ตีคนสักหน่อย เห็นลูกสาวถลึงตาพูดคำปด เต็มปากเต็มคำ เมิ่งซือโมโหจนขบขัน ยื่นนิ้วมือไปจิ้มที่หน้าผากของนาง พูดตำหนิด้วยความเอ็นดู เจ้าน่ะ พาพี่ใหญ่พี่รองเสียคนไปด้วยแล้ว จบ ตอนที่ห้าสิบห้าค่ะ ตอนที่ห้าสิบหก ตอน เรื่องมั่นหมายถูกเปิดโปง เมิ่งเชียนโยคล้องแขนเมิ่งซือ เตรียมจะพูดออดอ้อนนาง ไม่ไกลออกไปนั้นก็มีคนวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามา เมิ่งซือร้องตะโกนเสียงดัง สะใภ้เมิ่งเจ้ารีบไปดู นิวโกจือ กับภรรยาอาละวาดที่บ้านใหญ่ของพวกเจ้าแล้ว เมิ่งซือตกตะลึง สาวเท้าเตรียมจะวิ่งไปบ้านใหญ่ เมิ่งเชียนโยดึงรั้งนางเอาไว้ รีบพูดว่า ท่านแม่อย่าลืมนะเจ้าคะ ไปถึงบ้านใหญ่แล้วห้ามยอมรับเป็นอันขาดว่าพวกเราทำร้ายคน เออ พอได้ยินว่าต้องพูดโกหก เมิ่งซือก็ไม่อยากรับปาก หากท่านแม่ไม่อยากให้พวกเขามาขอเงินจากเราอีกก็ทำตามที่ข้าบอกเถิดเจ้าค่ะ เมิ่งเชียนโยพูดต่อ เมื่อนึกถึงท่าทีละโมบของสองสามีภรรยาหนิวแล้ว เมิ่งซือเขาพยักหน้าลงตามใจเจ้า คนผู้นั้นวิ่งมาตรงหน้าของพวกเขาพูดอย่างกระหืดกระหอบว่า สองสามีภรรยานั้นโวยวายอาละวาดในลานบ้าน คนเกือบทั้งหมู่บ้านก็มาดูกันจนหมดแล้ว เจ้ารีบไปเถอะ เมิ่งซือกล่าวขอบใจ แล้ววิ่งตามคนคนนั้นไปบ้านใหญ่พร้อมกัน เมิ่งเสียนและเมิ่งฉีคิดจะตามไปด้วย แต่เมิ่งเชียนโยกลับขวางพวกเขาเอาไว้ ชี้นุ่นที่ถูกโยนลงพื้นและพูดว่า พี่ใหญ่พี่รอง พวกท่านแบกนุ่นนี้ พวกเราจะไปบ้านใหญ่พร้อมกัน จำไว้นะ ให้ตายก็ห้ามยอมรับว่าพวกเราทำร้ายพวกเขา ทั้งสองพยักหน้าลงเมิ่งเชียนโยใส่กลอนประตูทั้งสามพลันมุ่งหน้าไปบ้านใหญ่พร้อมกันยังเดินไปไม่ถึงบ้านเสียงแหลมสูงของป้าหนิวก็ดังลอยมาพวกเจ้าลองคิดดูนะพวกเราอุตส่าห์มีน้ำใจเอานุ่นไปให้แต่พวกเขากลับถือกระบองไล่ทุบตีพวกเราไปทั้งลานบ้านหากไม่ใช่เพราะพวกเราวิ่งหนีวันนี้คงถูกพวกเขาตีตายไปแล้วผู้คนในหมู่บ้านเกือบทั้งหมู่บ้านยืนออกันเป็นชั้นๆอยู่หน้าประตูบ้านใหญ่วิพากษ์วิจารณ์คำพูดที่ออกมาจากปากป้าหนิวแบบนี้ก็เกินไปหน่อยหรือไม่เที่ยวมาตีคนมั่วซั่วได้ยังไงกันนั่นสินั่นสิมีเงินเข้าหน่อยก็ไม่มีเหตุผลได้หรือยังไงคนเขาอุตส่าห์มีน้ำใจเอาไปให้กลับต้องมาถูกตีเช่นนี้แล้วต่อไปใครจะกล้าไปคบหาพวกเขาอีก นั่นสิไม่รู้ว่าพวกเขาสอนคนยังไง ถึงได้กล้าตีตามใจแบบนี้แล้วยังจะมีหน้ามาพูดอีกว่าเป็นปัญญาชนอืม เมิ่งเชียนโยที่ได้ยินคำวิจารณ์ของกลุ่มคนเหล่านั้นก็ไม่ได้รู้สึกเคืองขุ่นอะไรกลับแหวกฝูงคนออกแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านป้าหนิวกำลังนั่งอยู่บนพื้นอย่างอเนจอนาถร้องไห้ไปพลางพูดว่าตัวเองถูกตีจนขยับไม่ไหวแล้วไปพลางลุงหนิวนอนอยู่บนพื้นอีกด้านร้องโอดครวญโอ๊ยโอ๊ยออกมาไม่หยุดเมืองซือยืนอยู่ข้างๆทำอะไรไม่ถูกอยู่ข้างคนทั้งสองไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรดีเมืองโจงจุยกลับยืนโมโหตัวสั่นอยู่ตรงนั้นเห็นเมืองเชียนโยเข้ามาในลานบ้านแล้วป้าหนิวก็หยุดร่ำไห้ถอยร่นไปด้านหลังตามสัญชาตญาณส่วนลุงหนิวนั้นร้องเสียงดังกว่าเดิมเหล่าคนมุงดูหยุดการวิพากษ์วิจารณ์มองเมิ่งเชียนโยเป็นสายตาเดียวกันอย่างไม่นัดหมายดูว่านางจะอธิบายเรื่องนี้อย่างไรเมิ่งเชียนโยกลับแง่ ส่งเสียงร้องไห้ออกมาโผล่เข้าหาอ้อมอกหญิงชราและพูดอย่างเสียใจท่านย่าข้าเจ็บหน้าเหลือเกินเจ้าค่ะ ฝูงคนต่างไม่คิดว่าเรื่องจะเป็นเช่นนี้ต่างก็พากันตะลึงงันไปหญิงชรารีบกอดเมิ่งเชียนโยไว้และพูดขึ้นอย่างร้อนใจหน้าเจ้าเป็นอะไรเมิ่งเชียนโยเงยหน้าขึ้นหญิงชราก็สูดลมหายใจเข้าปากโยเอ๋อใครทำหน้าเจ้าเป็นแบบนี้ภริยาเมิ่งตาเจียนรีบเข้าไปดูใบหน้าขาวผุดพองของเมิ่งเชียนโยมีรอยเล็บลากเป็นทางยาวลงมาหลายเส้นบางจุดยังมีเลือดไหลซึมออกมาด้วยพูดขึ้นอย่างเจ็บปวดใจใครที่มันอำมหิตเช่นนี้ถึงได้ข่วนหน้าเจ้าเป็นเช่นนี้เมิ่งเชียนโยชี้ไปที่ป้าหนิวร้องไห้พูดว่าป้าหนิวเจ้าค่ะป้าหนิวสะท้อนแววตาวาวับไม่ได้พูดอะไรออกมา เจ้าพวกบ้านหนิวเจ้ากล้าข่วนหน้าหลานสาวข้าจนกลายเป็นแบบนี้แล้วยังมีหน้ามาพูดว่าพวกเขาตีเจ้าอีกหรือหญิงชราพูดอย่างโกรธเกรี้ยวป้าหนิวไม่กล้าเปล่งเสียงออกมาเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่เมิ่งจงจุย เห็นรอยข่วนที่หน้าของเมิ่งเชียนโยแล้วก็พูดขึ้นอย่างฉุนเฉียวเมิ่งเชียนโยหยุดร้องไห้พูดอย่างสะอึกสะอื้นข้ากับพี่ใหญ่พี่ร้องกลับมาจากข้างนอกก็ได้ยินป้าเหนียวร้องโวยวายในลานบ้านข้าจึงถามนางว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นนางบอกว่าท่านแม่ข้าเที่ยวหาซื้อนุ่นนางจึงนำมาให้เราส่วนหนึ่งตอนนั้นพวกข้าดีใจมากรอให้พี่รองรินน้ำให้พวกเขาเลยแต่ไม่คิดเลยว่าพวกเขากลับไม่ได้เอานุ่นมาให้แต่คิดจะมาขอเงินพวกเราไปเปล่าๆเจ้าค่ะ เจ้าพูดจาเหลวไหล พวกเราตั้งใจเอานุ่นไปให้พวกเจ้า แต่พวกเจ้าไม่รับน้ำใจเอง ทั้งยังโยนนุ่นพวกเราทิ้งอีก ป้าหนิวโต้แย้งเสียงดัง เมิ่งเชียนโยวไม่สนใจนางพูดขึ้นอย่างสะอึกสะอื้นว่า <laughs> นุ่นที่ป้าหนิวเอามาให้นั้นใช้งานไม่ได้ นางยังบีบให้พวกเราซื้อไว้ทั้งหมดในราคาที่ต่ำกว่านุ่นคุณภาพดีของคนอื่นหนึ่งอีแปะ พูดจบก็ส่งสัญญาณให้เมิ่งเสียนเปิดถุงกระสอบที่แบกออกมา แล้วเทนุ่นลงบนพื้น ทุกคนดูเถิดเจ้าค่ะ นี่เป็นนุ่นที่ป้าหนิวนำมาให้ พอเห็นนุ่นบนพื้นทุกคนก็พลันแตกฮือ ทยอยกันพูดติเตียนป้าหนิว นุ่นแบบนี้ที่บ้านตัวเองยังไม่ใช้เลย แล้วยังมีหน้าบอกให้คนอื่นซื้อ เมิ่งเชียนโยวพูดขึ้นต่อว่า พวกเราไม่ต้องการซื้อนุ่นพวกนี้ <laughs> แต่ลุงหนิวกับป้าหนิวไม่ยินยอม จะให้พวกเราซื้อให้ได้ พอข้าโมโหก็เลยให้พี่ใหญ่โยนนุ่นออกไป กลับไม่คิดว่าลุงหนิวจะปรีเข้ามาตบหน้าข้า โชคดีว่าข้าหลบได้ทันจึงไม่ได้โดนตบ แต่ป้าหนิวก็พุ่งมาอีกคน ข้าหลบไม่ทันจึงโดนข่วนจนเป็นเช่นนี้ พูดจบก็เชิดหน้าขึ้นสูง ให้ทุกคนได้เห็นรอยข่วนบนใบหน้าอย่างชัดเจน คนที่ยืนอยู่แถวนั้นมองเห็นได้อย่างชัดเจน ก็พลันสูดลมหายใจ ลงมือหนักไปหน่อยแล้ว ถ้าลึกกว่านี้น่าได้เสียโฉมแน่ ป้าหนิวลุกขึ้นจากพื้น ชี้หน้าด่าเมิ่งเชียนโย เจ้าเด็กบ้า อย่าได้พูดจาเหลวไหลนะ เจ้าต่างหากที่ตบหน้านิวโกจือก่อน ข้าถึงได้โมโหพลั้งมือไป ข้าไม่ได้ทำร้ายลุงหนิว ตอนที่ข้าหลบไปนั้นถูกตัวเขา โดยไม่ทันได้ระวังต่างหาก เมิ่งเชียนโยโต้แย้งขึ้น ป้าหนิวโมโหจนลมขึ้นแล้ว นางจึงยื่นมือออกไปจะตีเมิ่งเชียนโย ข้าจะตีเจ้าให้ตาย นางเด็กบ้าพูดจาเหลวไหล เมิ่งเชียนโยหลบเข้าที่ด้านหลังหญิงชราอย่างหวาดกลัว หญิงชราจึงพูดขึ้นอย่างขุ่นเคือง ภรรยาหนิวโกจือ ต่อหน้าคนมากมายเช่นนี้เจ้ายังกล้าลงมือ เจ้าคิดว่าบ้านเมืองรังแกกันได้ง่ายๆใช่หรือไม่ ข้าตีนางแล้วอย่างไร ข้าจะบอกอะไรพวกเจ้านะ ข้าไม่ได้แค่จะตีแค่ตอนนี้ แต่ภายหน้าเมื่อนางแต่งเข้าบ้านข้า ข้าก็จะตีนางทุกวัน ป้าหนิวพูดอย่างเหิมเกริม จะพูดมาให้ชัดนะ อะไรคือแต่งเข้าบ้านเจ้า เหตุใดโยเอ๋อต้องแต่งเข้าบ้านเจ้าด้วย หญิงชราถามขึ้นด้วยความสงสัย พวกเจ้าคงยังไม่รู้สินะ นางตัวดีของพวกเจ้านะถูกมั่นหมายให้เด็กนอกคอกของบ้านข้าตั้งแต่เก้าปีก่อนแล้ว ป้าหนิวพูดขึ้นด้วยความลำพองใจ หญิงชราตกตะลึงถามขึ้นอย่างไม่อยากจะเชื่อ จะว่าอะไรนะ โยเอ๋อถูกมั่นหมายกับอีเสวียนของบ้านเจ้านานแล้วหรือ ก็ใช่นะสิ เรื่องนี้ลูกชายคนรอง และสะใภ้ของบ้านเจ้า ร้องขอให้พวกเรารับปากเอง ป้าหนิวพูดขึ้นอย่างสะใจ เมืองซือที่นางพูดเป็นความจริงหรือ หญิงชราถามขึ้น เมืองซือไม่คิดว่าซ้อหนิวจะพูดเรื่องนี้ต่อหน้าคนมากมาย จิตใจกระสับกระส่าย พอถูกหญิงชราถามขึ้นจึงพยักหน้ารับ เมืองจงจีโมโหยกไม้เท้ากระแทกพื้น พวกเจ้าทำเรื่องเหลวไหลเช่นนี้ได้ยังไงกัน จบตอนที่ห้าสิบหกค่ะ ตอนที่ห้าสิบเจ็ดตอนอาละวาดเมืองซือก้มหน้าลงไม่กล้าพูดอะไรออกมาอีกเมิ่งจงจีถามขึ้นอย่างโมโหเอออินล่ะนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่เขาพาเจียเอ๋อไปแปลงนาดูว่าต้นกล้างอกหรือยังเจ้าค่ะเมิ่งซือรีบพูดขึ้นไปไปตามตัวเขากลับมาคุยกันให้รู้เรื่องวันนี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่เมิ่งจงจีชี้ไปที่เมิ่งเสียนเมิ่งเสียนรีบวิ่งไปตามเขา เมื่อเพิ่งเดินไปถึงประตูก็กลับมาเห็นว่าเมิ่งเอ้ออินพาเมิ่งเจียเดินตรงเข้ามาเสียก่อนเมิ่งเอ้ออินรีบเดินเข้ามาในลานบ้านก็เห็นหนิวโกจือที่เอาแต่นอนร้องครวญครางอยู่บนพื้นเห็นซ้อหนิวที่เนื้อตัวเต็มไปด้วยฝุ่นดินยืนอยู่ตรงนั้นก็ถามขึ้นอย่างไม่เข้าใจเกิดอะไรขึ้นหรือซ้อหนิวสองมือเท้าสะเอวพูดเสียงแหลมปรี๊ดคนของพวกบ้านเจ้าตีข้ากับโกจือจนขยับตัวไม่ได้แล้วพวกเจ้าต้องชดใช้ให้พวกเราไม่อย่างนั้นพวกเราไม่เลิกราแน่เมืองเอออินไม่เข้าใจพลันมองไปที่เมืองซือเมืองซือเผยปากขึ้นแต่กลับไม่อาจเอ่ยวาจาเอออินเมื่อครูซอหนิวบอกว่าเมื่อเก้าปีก่อนจะยกโยเอ๋อให้อี้เสวียนของพวกเขาแล้วเรื่องนี้เป็นมาอย่างไรกันแน่เมืองจงจีถามขึ้นอย่างโมโหเมืองเอออินไม่คิดว่าป้าหนิวจะพูดเรื่องนี้ต่อหน้าผู้คนมากมายเขาอ้าปากค้างกลับไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดจากตรงไหนป้าหนิวยิ่งได้ใจพูดออกมาอย่างเหิมเกริมว่าตอนนี้ก็รู้แล้วใช่หรือไม่ว่าเหตุใดข้าต้องตีนางเด็กนั่นกล้ามาลงไม้ลงมือกับพวกเราเช่นนี้ก็สมควรโดนแล้วภริยาหนิวโกจือหลานข้าไม่จำเป็นต้องให้พวกเจ้ามาสั่งสอนอย่างมากพวกเราก็ถอนการมั่นหมายนี้หญิงชราพูดขึ้นอย่างเดือดดาลพอได้ยินว่าถอนมั่นป้าหนิวก็ร้อนรนขึ้นมาในทันใดพูดขึ้นเสียงแหลมถอนมั่นหรือไม่มีทางเด็ดขาดอีกไม่กี่ปีพวกเจ้าก็ต้องให้นางเด็กนั่นแต่งเข้ามาอยู่บ้านเราไม่เช่นนั้นข้าจะให้บ้านเมืองของพวกเจ้าไม่มีหน้าอยู่ในหมู่บ้านนี้อีกต่อไปเมืองเชียนโยสะท้อนสายตาวาวับกระแสเข้าหาอ้อมอกของหญิงชราหญิงชราก็กอดนางแน่นอย่างปวดใจเอออินพูดมาสิว่าเรื่องมันเป็นมาอย่างไรเหตุใดตอนนั้นเจ้าถึงยกโยเอ๋อให้กับเด็กคนนั้นเมืองเจิงจีถามเมืองเอออินไม่กล้าพูดเรื่องเงินยี่สิบตำลึงและหยกชิ้นนั้นจึงพูดได้เพียงว่าท่านพ่อเรื่องนี้ไว้ข้าจะค่อยๆเล่าให้ท่านฟังมีเรื่องอะไรถึงพูดตอนนี้ไม่ได้วันนี้โยเอ๋อถูกรังแกอย่างหนักพวกเราจะปล่อยไปเช่นนี้ไม่ได้หากพวกเจ้าไม่พูดให้ชัดเจนก็ถอนการมั่นหมายนี้ซะอย่าให้โยเอ๋อต้องแต่งเข้าไปเป็นที่รองรับอารมณ์พวกเขาหญิงชราคิดแล้วก็ปวดใจมีแม่สามีเช่นนี้หลานสาวของนางไม่มีทางได้อยู่อย่างมีความสุขแน่ท่านแม่การมั่นหมายนี้จะถอนไม่ได้พวกเรา เมืองเอออินพูดไม่ออกร้อนใจทำอะไรไม่ถูกเหลวไหลการมั่นที่ตกลงกันไว้จะถอนง่ายๆได้อย่างไร ชื่อเสียงของโยเอ๋อเล่าจะทำอย่างไรเมืองจงจวีตวาดหญิงชราป้าหนิวยิ่งทวีความเหิมเกริมไม่ต้องพูดถึงเรื่องถอนหมั้นแล้วพูดเรื่องว่าจะชดใช้ให้พวกเราอย่างไรก่อนดีกว่าเมืองเอออินไม่รู้เลยว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นเขาจึงทำได้เพียงพูดขึ้นด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มสาวหนิวอย่าเพิ่งโมโหไปเลยนะมีอะไรค่อยพูดค่อยจากันค่อยพูดค่อยจาอะไรกันตอนที่พวกเจ้าวิ่งไล่ตีข้าไปทั่วบ้านเหตุใดถึงไม่พูดดีๆจะบอกให้นะถ้าวันนี้พวกเจ้าไม่ทำให้พวกเราพอใจข้าจะอาละวาดไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นป้าหนิวพูดด้วยเสียงแหลมสูงเจ้าอยากได้เงินพวกเราเปล่าๆแต่พวกเราไม่ให้พวกเจ้าก็อับอายจนกลายเป็นโทสะจะเข้ามาตีข้าข้าไม่มีทางเลือกจึงต้องโต้ตอบกลับหาได้รุนแรงเหมือนที่พวกเจ้าทำสักนิดไม่เมืองเจียนโยพูดโต้แย้งขึ้นป้าหนิวไม่สนใจอะไรอีกต่อไปนางยองยองเลิกเสื้อผ้าของหนิวโกจือขึ้นทำให้ร่องรอยที่ถูกตีบนร่างของเขาปรากฏสู่สายตาพวกเจ้าดูเขาถูกตีจนไม่เหลือชิ้นดีแล้วกลุ่มคนแตกฮืออีกครั้งข้าไม่ได้เป็นคนตีเขาข้าไม่ได้มีแรงมากขนาดนั้นจะต้องเป็นพวกเจ้าที่ทำขึ้นเพื่อป้ายความผิดให้พวกเราเมืองชินโยพูดอย่างสั่นกลัวป้าหนิวโมโหเดือดดาลนางเด็กนี่กล้าพูดจาเหลวไหลชัดเจนว่าเป็นเจ้าที่ถือท่อนไม้วิ่งไล่ตีพวกเราทั่วลานบ้านแล้วยังกล้าพูดว่าพวกเราป้ายสีเจ้าอีกข้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแล้วจะไล่ตีพวกเจ้าไปทั่วลานบ้านได้อย่างไรพวกเจ้าแค่ตบทีเดียวข้าก็ล้มขมำแล้วเมืองชินโยพูดโต้แย้งทุกคนพยักหน้าเป็นเช่นนั้นจริงๆเด็กสาวบ้านเมืองคนนี้เพียงผ้าหนิวคนเดียวนางก็สู้ไม่ได้แล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึงสองสามีภรรยาเมืองเลยป้าหนิวเห็นทุกคนเข้าข้างอีกฝ่ายจึงยิ่งร้อนรนหนักเด็กตัวเล็กๆอย่างเจ้าเนี่ยนะพลังล้นเหลือนักพวกเราก็สู้เจ้าไม่ได้เลยกลุ่มคนโพล่งหัวเราะออกมาป้าหนิวพูดโกหกจนเชื่อไม่ได้แล้วป้าหนิวเห็นผู้คนไม่เชื่อร้อนรนจนตัวแทบจะเต้นโยงโยงแล้วเมื่อครู่เจ้ามาเกลือกกลิ้งร้องโวยวายที่บ้านข้าบอกว่าถูกคนจำนวนหนึ่งรุมตีตอนนี้มาพูดว่าโยเอ๋อตีคนเดียวไม่รู้ว่าคำไหนจริงคำไหนเท็จกันแน่ภรรยาเมืองตาจินพูดถากถางที่ข้าพูดล้วนเป็นความจริง นางตัวดีนั่นตีพวกเราไม่เชื่อเจ้าก็ลองถามพวกเขาดูป้าหนิวชี้ไปที่สามแม่ลูกที่เหลือเมืองเสียนเม้มริมฝีปากเป็นพวกเขาที่ตีน้องสาวก่อนน้องสาวถึงได้โต้ตอบกลับเจ้าพวกเจ้าป้าหนิวชี้คนพวกนั้นโมโหจนพูดไม่ออกทิ้งตัวนั่งลงบนพื้นร้องโอดครวญเสียงดังทันใดข้าไม่อยากอยู่แล้วบ้านเมืองถือว่าคนเยอะรังแกพวกเราสองคนเมืองเอออินคิดจะเข้าไปห้ามปรามแต่เมืองเสือรั้งเขาเอาไว้ส่งสัญญาเม่เขาขยับพอแล้วมาร้องโวยวายให้ได้อะไรขึ้นมาเจ้าจะเอาอย่างไรกันแน่เมืองจงจวีแผ่เสียงดังลั่นป้าหนิวหยุดร้องคร่ำครวญข้าจะให้พวกเขาชดใช้พวกเราห้าสิบตำลึงกลุ่มคนพลันสูดลมหายใจเข้าปากกล้าเรียกเงินถึงห้าสิบตำลึงป้าหนิวบ้าไปแล้วหรืออย่างไรฝันไปเถอะหญิงชราพูดเกรียวกราดป้าหนิวร้องโอดครวญอีกไร้เหตุผลที่สุดพวกเราโดนตีถึงขั้นนี้แล้วบ้านเมืองกลับไม่แยแสทุกคนเรียกร้องความเป็นธรรมให้เราด้วยเมืองโจงจวีโมโห ยกไม้เท้ากระแทกพื้น หญิงบ้า เจ้ามันบ้าไปแล้ว ป้าหนิวยิ่งร้องยิ่งดังกว่าเดิม พวกเราจะให้เงิน เมิ่งเชียนโยเงยหน้าพูดจากอ้อมอกหญิงชรา ป้าหนิวหยุดร้องทันที เมิ่งเชียนโยพูดต่อ พวกเราจะให้เงิน แต่ไม่ใช่ห้าสิบตำลึง แต่เป็นห้าตำลึง ไม่ได้ ป้าหนิวลุกขึ้นยืน เงินห้าตำลึงน้อยเกินไป ไม่พอให้พวกเราใช้สอย เมิ่งเชียนโยค่อยๆเดินไปข้างป้าหนิวพูดเสียงต่ำว่า ป้าหนิวทำเรื่องไม่ดีมากๆระวังจะเข้าตัว พูดจบก็เหยียบมือหนิวโกจูเหมือนไม่ได้ตั้งใจ บดขยี้เต็มแรง โอ๊ย หนิวโกจูลุกขึ้นนั่งทันใด เจ็บจนสะบัดมือไม่หยุด อ้าว ลุงหนิว ไหนบอกว่าขยับไม่ได้แล้วอย่างไร เหตุใด ถึงได้ลุกเร็วอย่างนี้เล่า เมิ่งเชียนโยถามด้วยอารามตกใจ หนิวโกจือเจ็บจนพูดไม่ออก กลุ่มคนส่งเสียงหัวเราะออกมา อย่างครื้นเครง ใบหน้าหนิวโกจือ เดี๋ยวแดงเดี๋ยวขาว เมื่อเห็นการกระทำของเมิ่งเชียนโย ป้าหนิวก็กรีดร้องและโผล่เข้าหาทันที ข้าจะตีเจ้าให้ตายนางตัวดี เมิ่งเชียนโยแซงทำเป็นหลบไม่พ้น ทำให้ถูกป้าหนิวโผล่เข้าใส่ล้มลงไปกับพื้น โยเอ๋อ เมิ่งซือกรีดร้องวิ่งเข้าไปหา คนที่มาดูเรื่องบ้านในลาน ก็ตกใจ สะดุ้งโหยง ผู้หญิงสองสามคนออกมาช่วยกันจับป้าหนิวแยกออก คนบ้านเมืองก็รีบเข้าไปพยุงเมิ่งเชียนโยลุกขึ้น กลับต้องตกใจกับสภาพน่าเวทนาของนาง เห็นปากและจมูกของนางมีเลือดสีแดงสดไหลออกมา เมิ่งซือน้ำตาไหลอาบแก้มฉับพลัน คุกเข่าอยู่ตรงนั้น กอดร่างท่อนบนของเมิ่งเชียนโยแล้วร้องถามไม่หยุด โยเอ๋อ เป็นอย่างไรบ้าง เจ้าอย่าทำให้แม่ตกใจนะ ทุกคนตกตะลึงกับอุบัติเหตุตรงหน้า ป้าหนิวยิ่งตกใจหนัก นอนฟุบอยู่อีกด้านไม่ไหวติง จบบทที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้าสองสาม สองหนึ่งสอง สองสองเจ็ดเก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์แปดหก ศูนย์แปดสี่ สี่สี่ห้าห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ